สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักสะสมรุ่นใหม่หรือนักสะสมรุ่นเก่านะครับ สำหรับวันนี้ครับเราก็มาพบกับมารวย Channel อีกเช่นเคยครับกับตอน สายๆของ ทุกๆวันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับมารวย Channel ก็ยกตัวอย่างมา 1ชนิดนะครับ นั่นก็คือเหรียญ1 บาทครับ ซึ่งนำมาทั้งหมด3เหรียญ3ปีพศนะครับที่จะมาแนะนำข้อมูลดีๆ แนะนำความรู้ดีๆนะครับ เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ครับ ให้กับพี่ๆน้องๆที่เป็นนักสะสมเหรียญมือใหม่ ได้รับทราบข้อมูลกัน เราก็ มาเริ่มเรียนรู้ไปด้วยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆ เกี่ยวกับ เหรียญ1 บาททั้ง3เหรียญนี้นะครับ มารวยก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทางช่องของมารวย Channel นะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการ หาข้อมูลจัดทำคลิปดีๆ มาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ เราก็มาเริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญ1 บาทครับ ปีพศ 2533 นะครับ ดูสภาพของเหรียญก็ผ่านการใช้งานมาพอสมควรนะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ คิวโปนิเกิลนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่1 บาทครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 20 มิลลิเมตรน้ำหนัก 3.4 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็น พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับ ส่วนด้านขวานี้ครับก็จะมี ตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ และด้านซ้ายนะครับก็จะมีตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ขอบเหรียญนะครับก็จะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะเป็น พระศรีรัตนเจดีย์นะครับ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ บริเวณด้านบนของเหรียญนะครับ ก็จะมี ตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ 2533 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ1 บาทนะครับ รุ่นปีพศ 2533 เนี่ยมียอดผลิตอยู่ที่ 409 ล้านนะครับ 924,000 เหรียญนะครับ <coughs> ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับจึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับ อีกแนวทางหนึ่ง ที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับ นักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมเริ่มมองหากันนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ1 บาท เหรียญ50 สตางค์ เหรียญ25 สตางค์ หรือ เหรียญ5 บาท แม้กระทั่งเหรียญ10 บาทนะครับ ได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ยอด ที่มารวยรายงานไปเมื่อสักครู่นี้ครับอาจจะเหลืออยู่ไม่ครบจำนวนนะครับแล้วก็ยังไม่ เป็นที่ ยืนยันที่แน่ชัดนะครับว่าเหลืออยู่ที่เท่าไหร่กันแน่นะครับจึง ข้อมูลนี้จะเป็นข้อมูลแบบคร่าวๆนะครับเพราะว่าได้มีการเรียกเก็บคืน เหรียญไปเป็นจำนวนมากนะเพื่อจะ ได้นำไปหลอมนะครับแล้วก็ผลิตเป็นเหรียญรุ่นใหม่ ออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนต่อไปนะครับส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ เหรียญ1บาทรุ่นปีพ.ศ. 2533เนี่ยราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ30 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ หรือถ้าอยากที่จะได้เหรียญที่มีราคาสูงครับไม่จำเป็นต้องเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2529 นะครับเรา มารวยก็อยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับซึ่ง กำลังฮิตกำลังเป็นที่นิยมก็คือเหรียญที่มีพระเศียรตรงนะครับ ซึ่งราคานี้ก็อาจจะถึงหลัก 1,000 บาทกันเลยทีเดียวครับถ้าเป็นเหรียญพระเศียรตรง ไม่ว่าจะเป็นเหรียญรุ่นใหม่นะครับหรือว่ารุ่นเก่า ถ้าเป็นเหรียญพระเศียรตรงนั้นมีราคาแน่นอนครับยกเว้นเหรียญ1บาทกาญจนานะครับเนื่องจากว่า เหรียญ1บาทกาญจนานี้มีพระเศียรตรงเป็นเหรียญปกติอยู่แล้วนะครับ มาดูกันอีก เหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2534 นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับแต่ก็ยังคงสภาพ ที่สวยงาม เนื่องจากว่ารายละเอียดก็ยังค่อนข้างจะชัดเจนนะครับสำหรับเหรียญ ปีพ.ศ. 2534 นี้นะครับก่อนที่เราจะไปฟัง เรื่องราวต่างๆนะครับเราก็ควรจะมาดู ข้อมูลของเหรียญ ในตัวเหรียญนี้กันก่อนนะครับก็เป็นเหรียญ คิวโปนิกเกิลนะครับราคา1บาทครับเส้นผ่าศูนย์กลาง20มิลลิเมตรน้ำหนัก 3.4 กรัม ด้านหน้าก็จะเป็น พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับในหลวงรัชกาลที่9ของเรานะครับส่วนด้านขวา ก็จะมีตัวหนังสือเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช และด้านซ้ายนะครับก็จะมีตัวหนังสือเขียนไว้ว่ารัชกาลที่9นะครับ ส่วนขอบเหรียญนะครับขอบเหรียญด้านนอกครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะเป็นพระศรีรัตนเจดีย์นะครับวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับด้านบนของเหรียญ ก็จะมีตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับและ ถัดลงมาก็จะเป็นปีพ.ศ.ที่ผลิตนั่นก็คือปีพ.ศ. 2534 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ1บาทนะครับรุ่นปีพ.ศ. 2534 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 329,946,380 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งอีกแนวทางหนึ่ง ที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ได้เริ่มสะสมเริ่มมองหากัน ถ้าใครยังไม่รู้นะครับว่าจะเริ่มสะสมกัน ที่แบบไหนครับมารวยก็อยากจะแนะนำให้ดู เหรียญที่มียอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ นั่นก็คือเหรียญที่เราสามารถหาเจอได้นะครับ ตามสถานที่ทั่วไป ซึ่ง เป็นการที่มองครับอีกอย่างครับการเก็บสะสมเหรียญชนิด 1 บาทครับ ไม่เป็นการกระทบนะครับต่อการใช้จ่ายในชีวิต ประจำวันของเรานะครับ ซึ่งเป็นผลดีมากๆนะครับ บางคนก็อาจจะเก็บ เพื่อ มีใจรักนะครับ แต่บางคนก็อาจจะเก็บสะสมไว้ เพื่อเชิงพาณิชย์นะครับ เรามาดูราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 30 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ แต่ ถ้าพี่ๆน้องๆครับอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงครับอย่างที่มารวยได้แนะนำไปเบื้องต้นนะครับ ให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งเหรียญที่มีลักษณะพิเศษ อย่างว่านี้นะครับ เกิดจากการ ผิดพลาดทางการผลิตนะครับ ซึ่งราคานี้ค่อนข้างจะสูงครับยิ่งเป็นเหรียญที่มีสภาพสวยงามเท่าไหร่ ราคาก็ ค่อนข้างจะสูงนะครับ มาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับ เป็นเหรียญ1 บาทครับ ปีพ.ศ. 2543 นะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่อยากจะแนะนำให้สะสมครับเนื่องจาก ว่านะครับมี เหรียญค่อนข้างที่สภาพของเหรียญค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ แต่ เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ รายละเอียดของเหรียญในตัวเหรียญนี้ก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังเกี่ยวกับราคานะครับ เราก็ควรจะรู้จักข้อมูลของเหรียญเหรียญนั้นกันก่อนนะครับ เป็นเหรียญคิวโปนิกเกิลนะครับ ราคาอยู่ที่ 1 บาท เส้นผ่าศูนย์กลาง 20 มิลลิเมตรน้ำหนัก 3.4 กรัม ด้านหน้าก็จะเป็น พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่ 9 ของเรานั่นเองนะครับ ส่วนด้านขวาก็จะมี ตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชและด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็น ตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระศรีรัตนเจดีย์นะครับ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ ส่วนด้านบนของเหรียญนะครับ ก็จะมีตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่า ประเทศไทยนะครับ และถัดลงมา ด้านล่างก็จะเป็น ปีพ.ศ. ที่ผลิตนั่นก็คือปีพ.ศ.
2543 นั่นเองนะครับ สำหรับ เหรียญ 1 บาทนะครับ รุ่นปีพศ 2543เนี่ยมียอดผลิตอยู่ที่ 468 ล้านนะครับ 610,000 เหรียญนะซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ จึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งอีกแนวทางหนึ่งสำหรับนักสะสมมือใหม่นะครับ ที่กำลัง เริ่มสะสมนะครับควรจะเริ่มสะสมตั้งแต่ บัดนี้นะครับ เนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับ ได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากครับไม่แน่ไม่นอนครับยอด 400 กว่าล้านที่มารวยแนะนำไปอาจจะเหลืออยู่ไม่ครบนะครับ ซึ่ง ตัวนี้เพิ่งเป็นข้อมูลล่าสุดที่มีไว้นะครับสำหรับยอดผลิตนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินจะอยู่ที่เหรียญละ 25 บาทนะครับสำหรับ เหรียญ UNC นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆ มาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียง แค่นี้ครับ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกัน สำหรับ คลิปหน้านะครับจะเป็นเหรียญอะไร ปีพศอะไรโปรดติดตามทางช่องของเรานะครับ นั่นก็คือช่อง มารวย Channel นะครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ